ฉีกเหมือนรูนั่นแหละ
ใกล้ๆเลยเทใกล้ๆเลย
ไปในเมืองนะ
เออ เทเลยเทเลย
ไปไหมในเมือง
เทเลย
ในเมืองเลยนะ
เทเลยขอบคุณครับผมขอบคุณแม่เบนนะครับผมแม่เบญจภาครับผมเมตตามันแก้วให้พังมิวนะครับผม
จี้
เดี๋ยวจะเทให้หมดเลยครับแม่มิวครับผม
อะไรไป
โอ้แม่เบนครับผม เอาไหม
<laughs>
ขอบคุณครับผมขอบคุณแม่เบนนะครับผมที่เมตตามันแก้ว2ถุงให้พังมิวนะครับผมคุณตาเทให้เรียบร้อยเลยครับผมขอบพระคุณ
เดี๋ยวยิงกันช่วย
แม่เบญจภามากๆนะครับผมขอบคุณครับ
นี่ เพิ่มเติมได้เด้อคุณแม่
ในเมืองนะ
ฮะ
ไปในเมือง
ไม่ค่อยได้ไปหรอก
มาไปจะพาไป อะไรวะ
ดูได้ครับผม
หมดเด้อพี่นะนี่หมด
ไปไหม ไปดอก แม่ ไม่สนใจครับ
เพิ่มเติมได้ครับพังมิวไทยเลยครับคุณแม่ นี่คือพังมิวครับแม่ดูอย่างนี้แหละนางชอบอยู่อย่างนี้นี่นะ <laughs> ดูลมนาง <laughs> ดูลมนาง เติมได้ครับคุณแม่ เติมให้พังมิวได้ครับผม มีข้าวโพด แล้วก็มันแก้วแล้วก็หญ้าครับผมคุณแม่ ดูพังมิวได้ครับ ดูสภาพพังมิวอยู่อย่างนี้แหละหลายปีแล้วอีก10 ปีแล้ว ทนร้อนเอา แล้วน่ะรถจอดโดดมันนะ
ไม่รู้จะ ด้วย
ฮะ
แล้วผมรอไอ้เล็กก็
วิธีสาวงามหมอ <laughs> ไม่แม่เขาจะเล่นอย่างนี้แหละแต่ก่อนมันมี กอไผ่ใหญ่อยู่มีร่มไปไปมามา กอไผ่ตายเลยเอาออก <laughs> ดึง โน้มกอไผ่จน โน้มกอไผ่จนแบบว่ากอนั้นตายเลยก็เลยต้องขุดออก แต่ก่อนนี่กอไผ่ใหญ่อยู่ตรงนี้แม่นี่เหลือแต่รากชี้ฟ้าครับ <laughs> สวัสดีครับผม เติมให้พังมิวได้ครับผม ขอบคุณแม่เบนด้วยนะครับผมคุณแม่ นางจะอยู่อย่างนี้แหละ ไม่มัน แต่ก่อนมันกอมันใหญ่อยู่ครับแม่ ก่อนแต่ก่อนมันเล็กๆก็มาผูกกอไผ่นี่แหละ มันเล็กๆก็มาผูกต่างคนต่างมาผูกแล้วผูกไปผูกมาจาก กอใหญ่ๆเรือกอเล็ก ไปไปมาโน้ม โน้มใบไผ่โน้มไปแล้วโน้มมา ใบ กอไผ่เลยตายแล้วก็เลยดันให้มันชี้ฟ้าอยู่อย่างเงี้ยครับ นี่คือกอไผ่นี่ครับเห็นไหมรากชี้ฟ้าอยู่ตรงนี้ แต่ก่อนจะมาผูกตรงนี้แหละผูกนานมากครับผม อร่อยครับแม่ <laughs> ทางมิวตอบอร่อยเลยครับไม่ต้องไม่ดังไม่ไหวหวัดดีเลยเทเลย เป็นของโปรด เป็นของโปรดเลยที่ละมันแก้วครับผม ใช่ครับแม่เป็น น้องคนที่เท่าไหร่นะคนที่สี่ ใช่แม่เป็นน้องคนที่สี่แม่คนที่สาม แต่ก่อนบ้านม่อนก็อยู่ตรงนี้ครับ บ้านม่อนก็อยู่ตรงนี้แหละครับ บ้านม่อนอยู่ตรงนี้แหละตอนพังมิว ยังอยู่ ภูเก็ต มันก็มาผูกตรงนี้แหละ เพิ่มเติมได้นะครับ <laughs> โอ้ยเล่ามันยาวแม่เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยววันหน้าก่อนแม่ค่อยเล่าครับ <laughs> ก่อนก็มาผูกตรงนี้ครับ เดี๋ยววันหน้าก่อนค่อยเล่าครับ ของโปรดเลยครับผมนี่ เพิ่มเติมได้ครับผมคุณแม่มีข้าวโพด แตงโมแล้วก็หญ้าครับ6 มัด 100ครับผม โอ้ขาดพังแล้วมั้งครับ ถ้าได้ของกินจะนิ่งครับผม เติมได้ครับผม มีข้าวโพดแตงโมและหญ้าครับผม ติดรถมาด้วยครับผม ไม่ได้สนใจอะไรนะเวลาได้ของกิน แสดงว่าชอบมันแก้วครับผม นางฉลาดนะนี่ชอบมันแก้ว นิ่งๆมาก ของโปรดของโปรดครับผม <laughs> นางชอบอย่างนี้แหละครับแม่ <laughs> คุณตาก็ชอบอย่างนี้แหละฮะ <laughs> ดูคุณตาว่าคุณตาก็ชอบอย่างนี้แหละเขาบอก <laughs> คุณตาก็ชอบอย่างนี้ครับผม <laughs> ชาวบ้านแบบธรรมชาติเลยแม่ ตัดกอไปแล้วก็มามุง บอกคุณตาชอบอย่างนี้ เคยมาไล่อยู่แต่คุณตาชอบอย่างนี้แหละง่ายๆครับผม <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่เบนด้วยครับผม แล้วก็ คุณแม่ทุกท่านครับที่เข้ามารับชม พังมิวครับผม สวัสดีนะครับผม ดูพังมิวได้ครับผม โอ้เจ็กกาด้วยหมดแล้ว ไปแล้วหมดแล้วหันนี้เลยเนาะ หมดแล้วหันนี้เลย เพิ่มเติมได้นะครับผมคุณแม่ หมดแล้วหมดแล้วก็หันไปกินหญ้าเฉยเลย โอ้นางนี่เนาะ เพิ่มเติมได้เด้อคุณแม่มีหญ้าครับ6 มัด 100ครับ มีแตงโมกับ มันแก้วครับผม แล้วก็ข้าวโพดครับ หันมาเร็วหันมา ส่งข้าวก่อน ดูก่อนแล้วส่งข้าวก่อนแล้ว ครับขอบคุณแม่แนนพ่อเจเจฟาร์มครับผมที่มอบ ข้าวกลางวันให้คุณตาเลี้ยงพังมิวครับผม มาส่งแล้วนะครับผม ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ
ขออีกขออีกเร็ว ขออีกขออีก
ดูได้ครับผมคุณแม่ เอาอะไรกินอะไรคุณหนูเอ้ย เอ้ยอย่าเพิ่งเคาะ อ้อนหน่อยจ้าอ้อนหน่อยเร็ว อ้อนหน่อยจ้า ดูนางทำ จำลูกได้ไหมเนี่ยลูกโตเป็นหนุ่มแล้วงายาวแล้วฮะ <laughs> จำลูกได้ไหมเนี่ยลูกโตเป็นหนุ่มงายาวแล้ว เพราะน่ะคลื่นไว้ไหลฮะ ลูกโตเป็นหนุ่มงายาวแล้วครับนี่มีลูกหนึ่งเป็นพราย อ่อนอะไร ชื่ออะไรนะ อยู่บ้านน้องกาละมังอะแม่ ชื่ออะไรนะ ชื่อวิโก้อะครับแม่อยู่บ้านน้องกาละมัง ใครเป็นลูกพังมิวก็คือชื่อ วิโก้อยู่บ้านน้องกาละมังอยู่ข้างๆศูนย์คช อยู่ในศูนย์คชศึกษานี่เองครับ อยู่บ้านติดกับ นวลจันทร์ อยู่บ้านติดกับอะไร ลูกโตเป็นหนุ่มแล้วงายาวด้วย ชื่อวิโก้ ชื่อวิโก้ อยู่บ้าน บ้านน้องกาละมังครับผม อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละคุณแม่ โตเป็นหนุ่มแล้ว งายาวแล้วฮะ ตัวเล็กๆแต่งายาว <laughs> ชื่อวิโก้ครับอยู่บ้านน้องกะละมังนี่แหละครับ มีคุณแม่ที่ ตอนนี้คนชื่อแจมโปะเลี้ยงครับ ก็วันเขาเวรวันไหนเขาก็เอาไปทำงาน พี่แจมโปะเขาเลี้ยงครับตอนนี้เนาะ เป็นลูกของพังมิวครับ เป็นลูกของพังมิว พี่แจมโปะเลี้ยงตอนนี้ครับ บางวันก็เห็นทัวร์แขกอยู่ช้างแท็กซี่ครับแม่ บางวันเห็นทัวร์แขกอยู่ช้างแท็กซี่ครับ พี่แจมโปะเขาเลี้ยง ตอนนี้ แต่นั่นแหละ พี่แจมโปะเขาขี่นั่นแหละเป็นลูกของพังมิวครับ เติมได้นะครับผม พังมิวเองครับผมคุณแม่ ดูได้ครับปู เพิ่มเติมได้นะครับคุณแม่เดี๋ยวจะไปบ้านพิมพาต่อครับ พิมพาก็ไม่ไกลครับ ประมาณเท่าไหร่ ทางตรงก็ สัก600 เมตร <laughs> ถ้าตีไปทางตรงก็ห่างจากพิมพาไม่ห่างจากพิมพาครับตรงนี้ ทางตรงก็ประมาณครึ่งกิโลครับแม่ แต่นี้ไปตามถนนทางมีทางโค้งก็ประมาณตีไป1 กิโลเมตรครับจากพังมิวไป อะไรไม่ คุณแม่ยังไม่ใจอ่อนพังมิว วันนี้คุณตาก็เกี่ยวข้าวครับผม เพิ่มเติมให้พังมิวได้ครับคุณแม่ มีพังมิวครับผม มิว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 เอง ดูทำ งั้นก็ไปกันต่อแล้วนะครับคุณแม่ไปหาพิมพาครับผม ไม่มัดไม่หลา ไปบ้านพิมพาต่อครับ ขอบคุณแม่เบนครับผม ที่มีตามันแก้วครับแล้วก็ขอบคุณแม่อูด้วยครับผม ที่มา ดูพังมิวตลอดเลยครับผม แล้วก็ขอบคุณคุณแม่ทุกท่านครับ เราก็จะไปบ้านพิมพาต่อเลยครับผมแม่ คุณครับไปแล้วนะ ดาวคุณงาม ชอบจังอย่างนี้นี่ชอบจังนี่บ้านไม้ไผ่นะนางนี่ชอบจัง ไปแล้วนะ ไปพิมพาเลย
ไป